จากกรณีที่คุณรัชนกศรีนอกนะคะ และคุณสหัสวัตคุ้มครองสสพรรคประชาชน ได้เปิดประเด็นประกันสังคมนะคะ ที่ใช้กองทุนประกันสังคม ซื้ออาคารสกายไนน์เซ็นเตอร์นะคะ ที่ถนนพระราม 9 มูลค่าถึง 7,000 ล้านบาท ทั้งที่ราคาตึกอยู่ที่มูลค่า 3,000 ล้านบาทเท่านั้นเอง ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ คุณพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ถึงกรณีการร้องเรียนให้มีการตรวจสอบสำนักงานประกันสังคม ในการซื้อตึกงบประมาณมูลค่า 7,000 ล้านบาท ว่าจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งต้องรอคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้กำกับดูแลกระทรวงแรงงานนะคะ เป็นผู้ตั้งคณะกรรมการชุดนี้ คุณพิพัฒน์นะคะ ยืนยันว่าไม่มีการนิ่งเฉยนะคะ ขอให้รอ ซึ่งจะมีการดูรายละเอียดทั้งหมดเพื่อความโปร่งใส และไม่อยากจะโทษใคร เพราะเชื่อว่าประกันสังคมทำด้วยความโปร่งใส และที่ซื้อตึกเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ไม่ทราบรายละเอียด แต่เชื่อว่านะคะก่อนจะมีการซื้อนะคะ จะต้องมีการศึกษา แนะนำบริษัทคนกลางเข้ามาประเมินที่ประกันสังคม ตรงนี้นะคะ ควรให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ประกันสังคม ทั้งนี้หากมีการตั้งคณะกรรมการเสร็จแล้วจะต้องมีการหาข้อเท็จจริงให้ได้ และเมื่อถามว่านะคะจะมีการสังคายนากองทุนประกันสังคมเพื่อจัดการปัญหาทั้งหมดหรือไม่นะคะ เนื่องจากมีข้อกังวลว่างบประมาณจะไม่เพียงพอต่อการดูแลประชาชน คุณพิพัฒน์นะคะ กล่าวว่ากองทุนประกันสังคมนะคะ มีการประชุมเรื่องผลตอบแทน และไม่อยากให้คิดว่าสิ่งที่ประกันสังคมทำนั้นนะคะ ไม่ถูกไปซะทุกเรื่อง เพราะคณะกรรมการนะคะมาจากการเลือกตั้งทั้งฝ่ายลูกจ้างและฝ่ายนายจ้าง โดยเฉพาะฝ่ายภาครัฐค่ะ ดังนั้นนะคะจะมีการพิจารณาอย่างดีนะคะ ในการกระทำใด ๆ ทั้งหมด รวมถึงจะต้องมีการศึกษาก่อนนำเสนอ คุณพิพัฒน์นะคะย้ำว่ากระแสก็คือกระแส หากมีการโจมตีประกันสังคมก็จะเป็นจำเลยของสังคม ถ้าเขาไม่ผิดจริงหรือไม่มีข้อผิดพลาดตามที่เราไปกดดัน อาจจะทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมกับประกันสังคมได้ ส่วนกรอบเวลาการตั้งคณะกรรมการขึ้นอยู่กับคุณอนุทิน ขอให้ทุกคนสบายใจและมั่นใจว่าทุกกระทรวงพร้อมให้ตรวจสอบ จากการให้สัมภาษณ์ของคุณพิพัฒน์ในช่วงเช้านะคะ หลังจากนั้นค่ะเมื่อเวลา 11:50 น.ภายในวันเดียวกัน คุณอนุทินชาญวีรกุลนะคะ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ออกมากล่าวถึงกรณีการเซ็นจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง การใช้งบประมาณของสำนักงานประกันสังคมว่า ตนได้มีการเซ็นคำสั่งตั้งคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว โดยมีคุณอันสินสัมพันธ์รัตน์นะคะปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน เมื่อถามถึงนะคะว่าทำไมต้องให้คุณอนุทินนะคะเป็นคนตั้งคณะกรรมการทั้งที่เป็นเรื่องของกระทรวงแรงงานนั้น คุณอนุทินนะคะได้ตอบว่าตนเป็นรองนายกที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ต้องการให้มีการสอบสวนเพื่อให้เกิดความชัดเจน จึงมาขอให้ตนตั้งคณะกรรมการ และประเด็นดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงนายบุญส่งทัพชัยยุทธปลัดแรงงานคนปัจจุบัน เป็นเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ฉะนั้นการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเมื่อมีระดับปลัดกระทรวงถูกสอบสวนด้วย จึงจำเป็นต้องตั้งข้าราชการในระดับเดียวกันเพื่อเป็นผู้สอบสวน เพื่อให้มีความชัดเจนและเสร็จสิ้นโดยเร็ว เมื่อถามว่าประเด็นหลักการสอบสวน เรื่องการใช้งบประมาณสำนักงานประกันสังคมในการซื้อตึกใช่หรือไม่ คุณอนุทินกล่าวว่าตนไม่ได้กำหนดขอบเขต ฉะนั้นตรงไหนที่เป็นประเด็นที่เกิดปัญหาก็ต้องมีการสอบสวน ซึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบชุดดังกล่าวมีหลายบุคคล และตนก็สั่งให้พิจารณาโดยเร็วที่สุด แล้วจะไม่มีการก้าวก่ายแทรกแซงการสอบสวนเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม เมื่อถามว่าคณะกรรมการชุดดังกล่าว ตรวจสอบเพื่อลงโทษทางวินัยใช่หรือไม่ คุณอนุทินกล่าวว่าก็ต้องแล้วแต่ผลการสอบสวนที่ออกมา พร้อมยืนยันว่าคณะกรรมการชุดดังกล่าว เป็นการสอบสวนยังไม่ใช่การลงโทษหรือลงทัณฑ์เพราะต้องการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน แล้วเมื่อทราบแล้วมีความผิดปกติอะไรหรือไม่ หากไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ค่อยดำเนินการ